สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับปอมแปมกับรายการเทยเที่ยวมอค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่แปลงเกษตรคณะเกษตรศาสตร์นะคะ ซึ่งรายการของเรานะคะ ก็มีเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากกับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีเกร็ดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการพยากรณ์มาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับการพยากรณ์นะคะ เราก็จะ ไปสอบถามความคิดเห็นของเพื่อนๆนะคะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการพยากรณ์ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขอโทษนะคะที่เคารพนะคะ
ค่ะ
ขอสอบถามหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
อยากทราบว่าการพยากรณ์ในความคิดของคุณคืออะไรคะ
มันใช่ออกเทพธิดาพยากรณ์ไหมคะ
การพยากรณ์ในความคิดของคุณนะคะ คุณคิดว่าหมายถึงอะไรคะ
อ๋อการพยากรณ์เหรอคะ เป็นพี่ชายของพญาเมงรายหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นพ่อของพญาวิชัยดาบหักหรือเปล่า ไม่รู้อะ
การพยากรณ์ในความคิดของคุณคืออะไรคะ
พยากรณ์อากาศ เปรมสุดาสันติวัฒนาหรือเปล่าคะ ที่อยู่ช่อง 7ใช่ไหมคะ
ค่ะ หลังจากเราได้รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆกันไปแล้วนะคะ ปองแปงก็รู้สึกงงๆค่ะว่า เอ๊ะ เพื่อนพูดอะไรกัน ดังนั้นนะคะ เพื่อคลายความสงสัยนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปพบกับ เทคนิคการพยากรณ์นะคะ ที่ถูกต้องกันนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ในการพยากรณ์มีหลักการเบื้องต้นที่ควรทราบดังนี้ครับ 1. ลักษณะของการพยากรณ์ที่ดี คือ มีการกำหนดคาบเวลา และช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพยากรณ์ความต้องการ เลือกเทคนิคที่มีความเหมาะสม และเกิดความคลาดเคลื่อนน้อย มีการกำหนดหน่วยพยากรณ์ให้เหมาะสม 2. ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการพยากรณ์ คือ การพยากรณ์ที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบมีน้อยมาก เพราะมีปัจจัยต่างๆ การพยากรณ์เป็นกลุ่ม จะมีความแม่นยำกว่าการพยากรณ์ค่าเดี่ยว การพยากรณ์จะมีความแม่นยำน้อยลง ถ้าหากพยากรณ์ล่วงหน้ามากไป สำหรับระยะเวลาการพยากรณ์แบ่งออกเป็น 3 ระยะ คือ 1. การพยากรณ์ระยะสั้น 2. การพยากรณ์ระยะปานกลาง และ 3. การพยากรณ์ระยะยาว คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ ระยะแรก การพยากรณ์ระยะสั้น เป็นการพยากรณ์ในช่วงระยะเวลาต่ำกว่า 3 เดือน เหมาะกับการพยากรณ์แต่ละสินค้าแยกเฉพาะ เพื่อใช้ในการบริหารสินค้าคงคลัง การจัดการตารางการผลิต สายการประกอบ หรือการใช้แรงงานในช่วงเวลาแต่ละสัปดาห์ แต่ละเดือน หรือแต่ละไตรมาส หรืออีกนัยหนึ่งคือ การพยากรณ์ระยะสั้น ใช้ในการวางแผนระยะสั้น ระยะที่ 2 การพยากรณ์ระยะปานกลาง เป็นการพยากรณ์ในช่วงเวลาที่มากกว่า 3 เดือน จนถึง 2 ปี ใช้พยากรณ์ทั้งกลุ่มสินค้า หรือยอดขายรวมขององค์กร เพื่อใช้ในการวางแผนด้านบุคลากร การวางแผนการผลิต การจัดตารางการผลิตรวม การจัดซื้อและการกระจายสินค้า ระยะเวลาที่นิยมพยากรณ์คือ 1 ปี เพราะเป็น 1 รอบระยะเวลาบัญชีพอดี การพยากรณ์ระยะปานกลาง ใช้ในการวางแผนระยะปานกลาง การพยากรณ์สุดท้ายคือระยะที่ 3 การพยากรณ์ระยะยาว เป็นการพยากรณ์ในช่วงเวลา 2 ปีขึ้นไป ใช้พยากรณ์ยอดขายรวมขององค์กร เพื่อใช้ในการเลือกทำเลที่ตั้งของโรงงาน และสิ่งอำนวยความสะดวก การจัดวางแผนกำลังการผลิต และการจัดการกระบวนการผลิตระยะยาว การพยากรณ์ระยะยาวนี้ ใช้ในการวางแผนระยะยาว ขั้นตอนของการพยากรณ์นั้นประกอบไปด้วยขั้นตอนอะไรบ้าง 1. กำหนดลักษณะการพยากรณ์และวัตถุประสงค์ของการพยากรณ์ เช่น การพยากรณ์ยอดขาย ปริมาณยอดขาย หรือจำนวนสินค้าที่จะขาย 2. ตัวเลือกสินค้าหรือบริการที่จะทำการพยากรณ์ 3. กำหนดค่าเวลาและระยะเวลาที่จะทำการพยากรณ์ในอนาคต เช่น การพยากรณ์รายสัปดาห์ล่วงหน้าไป 2 เดือน หรือการพยากรณ์รายไตรมาสเป็นระยะเวลา 1 ปี 4. ศึกษารูปแบบของความต้องการสินค้าหรือบริการนั้นๆ ที่เกิดขึ้นในอดีต 5. เลือกตัวแบบที่จะใช้สำหรับการพยากรณ์ อาจจะใช้มากกว่า 1 ตัวแบบก็ได้ 6. รวบรวมข้อมูล ตัวเลขที่จำเป็นสำหรับการพยากรณ์ 7. ดำเนินการพยากรณ์ 8. ทำการปรับค่าพยากรณ์ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดและลูกค้า โดยอาศัยข้อมูลทางการตลาดจากฝ่ายการตลาด และ 9. นำผลพยากรณ์ไปใช้วางแผน ในการเก็บบันทึกข้อมูลที่จะนำมาใช้ในการพยากรณ์ ส่วนใหญ่ องค์กรมักจะอาศัยข้อมูลยอดขายในอดีต อย่างไรก็ตาม ข้อมูลยอดขายในบางครั้ง ไม่ได้สะท้อนความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าในช่วงเวลานั้นๆ ดังนั้นองค์กรควรมีการกำหนดรูปแบบการบันทึกข้อมูลให้เหมาะสม เพื่อให้ได้ความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า เพื่อนำมาใช้ในการพยากรณ์ ประกอบด้วย 1. บันทึกสถานการณ์พิเศษที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลดิบนั้น และ 2. บันทึกยอดขายแยกตามแต่ละกลุ่มลูกค้า เพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมความต้องการสินค้าของลูกค้าแต่ละกลุ่ม คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ 1. บันทึกสถานการณ์พิเศษที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลดิบนั้น เช่น บันทึกยอดขายในแต่ละเดือน โดยแยกเป็นยอดขายจริงที่เกิดขึ้นในเดือนนั้น และยอดขายที่เกิดจากการเกิดสินค้าค้างส่งจากเดือนก่อนหน้า บันทึกช่วงเวลาที่มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย และบันทึกช่วงเวลาการเกิดสินค้าขาดมือ และ 2. บันทึกยอดขายแยกตามแต่ละกลุ่มลูกค้า เพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมความต้องการสินค้าของลูกค้าแต่ละกลุ่ม เช่น บันทึกยอดขายสินค้า แยกเป็นยอดขายตามภาค และบันทึกยอดขายสินค้า แยกเป็นลูกค้าที่เป็นร้านค้าปลีก และยอดขายจากลูกค้าที่เป็นร้านค้าส่ง
ค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆได้รับชมข้อมูลของเราแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เรายังมีวิธีการพยากรณ์การคำนวณดีๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้าใจมากขึ้นกว่านี้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เสียดายจังเลยค่ะที่น้องแกะของเราเวลาหมดแล้วค่ะ <laughs> สำหรับในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาต่อในการคำนวณหาวิธีการพยากรณ์ที่แม่นยำกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ป๋องแปงกับน้องแกะขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
I'll go ahead.